สวัสดีครับกระแสไทยลีกวันนี้วันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ยังคงอยู่ในบรรยากาศของศึกฟุตบอลทีมชาตินะในระดับนานาชาติกันอยู่นะในลีกก็ยังไม่กลับมาแข่งขันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปดูการแข่งขันคัดเลือกฟุตบอลโลกในโซนยุโรปกันนะมีหลากหลายคู่เลยนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่า สามทุ่มตรงนะครับ จะเป็นกลุ่ม J คาซัคสถานทีมอันดับสามครับ เปิดบ้านรับการเยือนของนอร์ทมาซิโดเนียรองจ่าฝูงของกลุ่มนี้ครับ คาซัคสถานเจ้าบ้านนะครับ ลงแข่งไปแล้วสองนัดก็มีชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ เกมแรกก็บุกแพ้เวลส์ไปหนึ่งต่อสาม ส่วนเกมที่สองเนี่ยบุกชนะลิกสเตนสไตน์ไปสองต่อศูนย์นะครับ ซึ่งล่าสุดก่อนที่จะลงแข่งเกมนี้เนี่ยก็มีอุ่นเครื่องแพ้เบลารุสไปหนึ่งต่อสี่ ส่วนผลงานในบ้าน ห้า นัดหลังนะครับก็มีชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับ เกมนี้ก็จะมาในระบบ ห้าสี่หนึ่ง นะผู้รักษาประตูเป็นมูคาเมชานเซเซนนะครับ แนวรับมีนูราดีเอลิกนะครับ มีสุตันเบกอัฟทานอฟนะครับ มารัตบายตอฟ อเล็กซานดา มารอสคิน ยานโดโบรอฟสกี้นะครับ มิดฟิลด์จะเป็นอิสลามเซโนคอฟนะครับ ลามาซานโอซาลอฟ จอร์จี้ซูคอฟ มักซิมซาโมโรดอฟนะครับ แล้วก็หน้าเป้าเป็นดัสตานซัสปาเอฟนะครับ ทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างนอร์ทมาซิโดเนียกันบ้างนะสามนัดชนะหนึ่งเสมอสองมีห้าแต้มนะครับ ก็เริ่มจากบุกชนะลิสเตนสไตน์ สามศูนย์ นะครับ แล้วก็เปิดบ้านยันเสมอเวลได้ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เกมล่าสุดนี่ก็คือเปิดบ้านเสมอกับเบลเยียม หนึ่งหนึ่ง ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะเสมอเบลเยียมได้นะครับ ก็พวกเขาผลงานโดยรวมไม่แพ้ใครมาแล้ว เก้า เกมติดในขณะที่เกมเยือน ห้า นัดหลังเนี่ยชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับเกมนี้ก็จะมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นสโตเล่ ดิมิเทฟกี้นะครับแนวรับมีเอสจานอารอยซี่อาร์อยสกี้นะครับ มีวิซาวมุสลีอูนะครับ จีโจโก้ซัตคอฟนะครับ โบยานไอเลฟกี้ มิดฟิลด์จะเป็นจานี่เอตาชานอฟนะครับ เอลิฟเอลมิสนะครับ อัลเดียสตอฟเชฟกี้ ดิโฮเมรีคอสตาดินอฟนะครับ เอลนิสบาร์ดี้ แล้วก็โบยานมิรอฟกี้นะครับศูนย์หน้าตัวเป้าจากคิโรนาจะยืนล่าตะข่ายในเกมนี้นะครับ การพบกันคู่นี้เจอกันมาแค่ครั้งเดียว คือเกมกระชับมิตรในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นนอร์ทมาซิโดเนียที่เปิดบ้านถล่มไปได้ถึง สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ คู่นี้ผมมองว่ามันเป็นเกมที่คู่คี่สูสีนะ แต่ถ้าดูฟอร์มกันจริงๆในช่วงหลังเนี่ยนอร์ทมาซิโดเนียก็ดูดีกว่าเล็กน้อยนะ ผมมองว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกและสุดท้ายเนี่ยจะเป็นนอร์ทมาซิโดเนียที่บุกไปเฉือนบิวเอาชนะไปได้ในท้ายที่สุดผมมองว่าอย่างแย่ก็แค่เสมอนะเกมนี้สำหรับนอร์ทมาซิโดเนียนะครับ ผมชอบทีมเยือนนะครับอาถัดมามาดูกันที่กลุ่ม J อีกคู่หนึ่งตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ เบลเยียมเจอกับเวลส์ เบลเยียมเนี่ยลงแข่งไปหนึ่งนัดก็บุกเสมอนอร์ทมาซิโดเนียมาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ช่วงหลังผลงานไม่ดีเลยครับ ห้าเกมหลังพวกเขาเนี่ย ชนะได้แค่เกมเดียวเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสามเกมในขณะที่ผลงานในบ้านเนี่ยห้านัดหลังชนะสามแพ้สองนะครับเกมนี้ก็จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูก็เป็นมัสเซสนะครับแนวรับมีโทมัสมูนิเยนะครับมีเซโนเดบัสนะครับรูทฟาเอสมาซิมเดอร์ควิเปอร์นะครับมิดฟิลด์จะเป็นนิโคลัสลัสตินนะครับเควินเดอบรอยนะครับฮานวานาเคนแนวรุกจะเป็นเจเรมี่โดกูนะครับอเล็กซิสซาเลเมสเคอร์นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นโลเมลูลูกากูนะครับศูนย์หน้าผิวสีซึ่งก็ช่วงหลังฟอร์มฝืดมากนะครับอาทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างเวลซึ่งเป็นจ่าฝูงในกลุ่มนี้นะสามนัดชนะสองเสมอหนึ่งนะครับมีเจ็ดแต้มก็เริ่มจากบุกชนะคาซัคสถาน สามหนึ่ง นะครับบุกเสมอนอร์ทมาซิโดเนีย หนึ่งหนึ่ง และนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะลิกเทนสไตน์ไปได้สามต่อศูนย์นะครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาเก้าเกมติดในภาพรวมนะส่วนเกมเยือนเนี่ยห้านัดหลังชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งเกมนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นคาวดาลอฟนะครับแนวรับมีเนโกวิลเลียมเบนเดวิสโจโรดอนนะครับคอนเนอร์โรเบิร์ตนะครับส่วนมิดฟิลด์จะเป็นซอบาโทมัสนะครับเอธานอัมพาดูนะครับมีเบรนนานจอห์นสันเรียมคูแลนนะครับฮาร์รี่วิลสันส่วนแนวรุกจะเป็นเคฟเฟอร์มอร์นะครับการพบกันคู่นี้ห้าครั้งหลังที่เจอกันมาเบลเยียมชนะไปสองครั้งเสมอสองครั้งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครั้งซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันมาก็คือเนชั่นลีกนะครับเป็นเบลเยียมที่เฉือนชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งวันนี้เบลเยียมได้เปรียบค่อนข้างเยอะเพราะว่าเล่นในบ้านแต่ว่าผลงานช่วงหลังไม่ดีนะครับในขณะที่เวลส์ก็เอาจริงๆก็เจอทีมไม่แข็งมากนักแต่ว่าผมว่าช่วงหลังเวลส์เนี่ยก็พัฒนาขึ้นเยอะนะครับตัวหลักๆของเวลส์นี่ก็คือนักเตะจากลีดยูไนเต็ดนะ เจอกันเกมนี้ผมมองว่าเบลเยียมก็ยังดูดีกว่าแหละแต่อาจจะแค่เฉือนชนะนะผมมองว่าเวลเนี่ยพอสู้ได้ในระดับหนึ่งอาจจะเซอร์ไพรส์ได้แค่เสมอแต่คงไม่ถึงกับบุกชนะนะผมก็มองว่ามันมีสิทธิ์เสมอหรือว่าแพ้ไม่ขาดได้นะผมชอบเวลส์นะครับอาทีนี้มาดูอีกคู่หนึ่งครับตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเป็นกลุ่ม L นะครับคราวนี้โครเอเชียเจอกับเช็กนะครับก็เจ้าถิ่นโครเอเชียเนี่ยลงแข่งไปนัดหนึ่งก็คือบุกชนะยิบรอต้าไป เจ็ดศูนย์ นะครับส่วนผลงานห้าเกมหลังชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองในบ้านพวกเขาไม่แพ้ใครมาเก้าเกมติดแล้วนะก็ถือว่าใช้ได้สำหรับโคแอตนะครับเกมนี้ก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นโดมินิกลิวาโควิชนะครับแนวรับมีโจซิฟสตาซินิซิสมีดูเจคาเลต้าคาวนะครับแล้วก็มีมารินพอนกาซิสโจซิปจูราโนวิชนะครับมิดฟิลด์จะเป็นเปตาซูซิชนะครับลูก้าโมดิชลูก้าซูซิชแล้วก็มาริโอปาซาริชนะครับรวมไปถึงอิวานเปเรซิชในขณะที่หน้าเป้าใช้เป็นอันเต้บูเดเมีย ส่วนทีมเยือนกันบ้างนะมาดูที่สาธารณรัฐเช็กนะครับจ่าฝูงสามนัดชนะรวดครับมีเก้าแต้มเต็มเริ่มจากเปิดบ้านชนะหมู่เกาะแฟโรไป สองหนึ่ง นะครับบุกชนะยิบรอต้า สี่ศูนย์ แล้วก็เปิดบ้านชนะมอนเตเนโกไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับพวกเขาก็ ไม่แพ้ใครมา แปด เกมติดละก็ถือว่ายอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับในขณะที่ผลงานเกมเยือน ห้า เกมหลังชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ครับเกมนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นมาเทสโควานะครับแนวรับมีจาโรสลาฟเซเลนีลาดิสลาฟเคสซี่นะครับโทมัสโฮเรสวลาดิเมียร์คูฟาวนะครับมิดฟิลด์จะเป็นลูคัสเซิร์ฟโทมัสซูเรกโทมัสซูเซกนะครับมีลูคัสโพรอสนะครับพาเวลซูดวาคาฟเชอร์นี่นะครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นพาทริกซิกส์นะครับการพบกันคู่นี้เจอกันมา สาม ครั้งนะครับเป็นโครเอเชียที่ชนะไป หนึ่ง เสมอ สอง ล่าสุดเจอกันมาก็คือต้องย้อนไปยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งโครแอตครับเปิดบ้านเสมอกับเช็กไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้สูสีนะผมมองว่ามันมีสิทธิ์ที่จะออกเสมอค่อนข้างสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมชอบทีมเยือนอย่างสาธารณรัฐเช็กผมมองว่าเกมนี้จะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับผมชอบเช็คนะครับ เอาครับทีนี้มาดูกันต่อใน คู่ที่เหลือนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีก็จะเป็นเอสโตเนียเจอกับนอร์เวย์เป็นการแข่งขันในกลุ่ม ไอ นะครับเอสโตเนียเนี่ยเป็นทีมอันดับสามของกลุ่มนี้ส่วนนอร์เวย์เป็นจ่าฝูงนะครับเอสโตเนียสามนัดชนะหนึ่งแพ้สองมีอยู่สามคะแนนนะครับห้าเกมหลังชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามส่วนในบ้านเนี่ยผลงานชนะสองแพ้สามนะครับเกมนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นคาวเฮอินนะครับแนวรับมีโจเซฟซาลิสเต้นะครับมาเทนคูสมักซิมพาคอซี่นะครับสยอนนิงคาเซนนะครับแล้วก็มิดฟิลด์จะเป็นโรเบิร์ตเชอินมาคุสโซเมตมาติอัสคายนะครับวาราเซียซินยาวัสกี้โรอันยาคอฟเลฟนะครับก็หน้าเป้าวันนี้จะเป็นอเล็กซ์ทาบนะครับอาทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างนอร์เวย์กันบ้างเป็นทีมจ่าฝูงที่ฟอร์มร้อนแรงมากๆชนะรวดมาสามเกมติดเริ่มจาก บุกชนะมอลโดวา ห้าศูนย์ นะครับบุกชนะอิสราเอล สี่สอง และเกมล่าสุดนี้ต้องบอกว่าสุดพีคเลยเปิดบ้านเอาชนะอิตาลีไปได้ถึง สามต่อศูนย์ เป็นการชนะรวดมาแล้ว ห้า เกมติดนะครับในขณะที่ผลงานเกมเยือนชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกมนี้จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้รักษาประตูเป็นออยันเนรันนะครับแนวรับมีมอเรลโบเฟ่นะครับมีเรซันเดอร์ฮักเกมคริสโตเฟอร์เอเวอร์จูเลียนเดเยอร์สันนะครับมิดฟิลด์จะเป็นแอนโตนิโอนูซามอลเทนทอสบี้ซานเดอร์เบอร์เก้นะครับมาตินโอเดกาดส่วนแนวรุกจะเป็นเฮอริงฮาแลนด์จับคู่กับเล็กซานดาซอรอตนะครับการพบกันของคู่นี้เจอกันมาแค่สามครั้งเอสโตเนียชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งแต่เกมล่าสุดก็ต้องย้อนไปกระชับมิตรในปี สองพันสิบหก ซึ่งนานมากๆนะครับเป็นเอสโตเนียที่เปิดบ้านเสมอกับนอร์เวย์ไป ศูนย์ศูนย์ เกมนี้เนี่ย ผมมองว่ายังไงนอร์เวย์ก็ยังดูเหนือกว่าทุกขุมกำลังแถมเกมล่าสุดเพิ่งอัด อิตาลีมา สามศูนย์ ความมั่นใจน่าจะมีมากกว่านะเพราะว่าเกมนี้น่าจะบุกไปเอาชนะได้แบบไม่ยากนะผมชอบนอร์เวย์นะครับอันทีนี้มาปิดท้ายกันอีกคู่หนึ่งตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเหมือนกันเป็นกลุ่มเดียวกันก็คือกลุ่ม ไอ นะครับอิตาลีครับจะเจอกับมอลโดวาอิตาลีเนี่ยลงสนามไปหนึ่งนัดก็คือแพ้นอร์เวย์ไปแบบสุดช็อกศูนย์ต่อสามอย่างที่ทราบกันไปนะครับช่วงหลังเนี่ยผลงานไม่ดีห้าเกมหลังชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะส่วนในบ้านห้าเกมหลังชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองเกมนี้ก็จะมาในระบบ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นจิอาลุจิ ดอนนารุม่านะครับแนวรับมีจิโอวานี่ ดิโรเลนโซนะครับดิเอโก คอปโปล่า อเล็กซานโด บาสโตนีนะครับมิดฟิลด์จะเป็นดาวิเด ซัปปาคอสตานะครับนิโคโล บาล่า นิโคโล โลเวล่านะครับซานโด โตนาลี เดสตินี อูโดกี้นะครับส่วนแนวรุกเกียโคโม ลัสปาโดลีจะยืนเป็นหน้าต่ำส่วนหน้าเป้าจะเป็นมัตเตโอ เรเตกุยนะครับอันทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างมอลโดวาทีมบ๊วยสองนัดแพ้รวดนะครับมีเปิดบ้านแพ้นอร์เวย์ไป ศูนย์ห้า แล้วก็เปิดบ้านแพ้เอสโตเนียไป สองต่อสาม ล่าสุดเกมอุ่นเครื่องก็บุกแพ้โปแลนด์ไป ศูนย์ต่อสอง เป็นการแพ้รวดมาสามเกมติดนะครับก็ เกมนี้ ในสถิติเกมเยือนเนี่ยห้าเกมหลังชนะได้แค่เกมเดียวเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมนี้ตัวเจ็บตัวแบนเยอะนะครับที่สำคัญสำคัญเลยก็คือไม่มีมักซิมโคโจคาลูนะครับที่ติดโทษแบนนะเกมนี้ก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งผู้รักษาประตูเป็นอันเดียโคซูคานะครับแนวรับมีโอเรกเลฟชูปนะครับมีวาเลฟสลาฟบาบ็อกโกนะครับมีวิกเตอร์โบกาซิอุกนะครับแล้วก็มีแดนบุสคาสมิดฟิลด์จะเป็นวาดิมราต้าครับนิกิต้าบอสพันนะครับมีสเตฟานโบดิสเทียนูมิฮาลีไคมานอฟนะครับเวียกิลูพอสโตราซีหน้าเป้าเป็นหลอนนิโคเลสคูนะครับการพบกันคู่นี้ห้าครั้งหลังที่เจอกันมาอิตาลีชนะรวดเลยครับล่าสุดที่เจอกันมาก็คือเกมกระชับมิตรอิตาลีกดไปถึงหกประตูต่อศูนย์ วันนี้เล่นในบ้านของอิตาลีแพ้นอร์เวย์แบบน่าเกลียดศูนย์ประตูต่อสามเกมนี้เล่นในบ้านผมเชื่อว่าจะเป็นข่าวซวยของมอลโดวานะผมว่าทุบหนักแน่ๆสำหรับอิตาลีคือบุกทั้งเกมแน่ๆครับเกมนี้แต่ว่าเจาะเข้าไม่เข้าไม่รู้แต่ผมในใจผมมองว่าอิตาลีต้องกู้หน้านะแล้วก็น่าจะชนะขาดลอยได้ในเกมนี้นะผมชอบอิตาลีนะครับผมมองว่าเกมนี้มันต้องเอามันเสียหน้ามาในเกมที่แล้วนะครับ อ่ะสรุปวันนี้ครับก็คัดเลือกฟุตบอลโลกในโซนยุโรปเนี่ยคู่แรกเนี่ยผมชอบนอร์ทมาซิโดเนียนะครับคู่ที่สองผมชอบเวลส์นะครับคู่ที่สามชอบสาธารณรัฐเช็ก คู่ที่สี่เนี่ยชอบนอร์เวย์และคู่ที่ห้าชอบอิตาลีนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดของวันนี้ท่านไหนที่ต้องการทัศนะเพิ่มเติมหรือว่าต้องการพูดคุยในเรื่องของฟุตบอลเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์เป็นเพื่อนพูดคุยกันได้นะครับที่ไลน์ของเรา แอดไทยสามสามเป็นภาษาอังกฤษมีแอดนำหน้า แอดไทยสามสามเป็นภาษาอังกฤษครับ